ส้มจะพาเพื่อนๆมาหา ไม้นะคะ ไม้แห้งๆเพื่อไปก่อไฟค่ะ เมื่อเราได้กิ่งไม้มาแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาหักเป็นท่อนเล็กๆไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ เอาไว้เป็นเชื้อไฟในการก่อไฟนะคะ ก็จะทำให้การก่อไฟของเราง่ายขึ้นค่ะ ง่ายมากๆเลยนะ กิ่งไม้อะไรได้หมดเลยค่ะ ก็จะทำให้เรื่องก่อไฟของเราเป็นเรื่องที่ง่ายมากค่ะ ให้มีไม้แห้งๆแบบนี้แล้วก็เทียนไขสักอันสองอัน ได้เยอะเลยค่ะ เก็บไว้ใช้ได้นานเลยค่ะ รับบทคนดังนะคะวันนี้ค่ะ ก่อไฟนะคะง่ายๆเลยใช้เทียนค่ะ ใช้เทียนวางลงไปค่ะ เทียนแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลย จากนั้นนะคะไม้อะไรก็ได้ค่ะ กิ่งไม้แห้งๆนะคะ วางทับลงไปค่ะ กิ่งไม้แห้งๆได้หมดเลยค่ะ ก่อไฟนะคะ ง่ายเลยค่ะ แบบ ถ้ามีเทียนนะคะ แล้วก็มีไม้นะคะ ใช้แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ถ่านค่ะ แบบนี้เลย วางลงไป แป๊บเดียวติดเลยค่ะ ก่อไฟง่ายมาก ง่ายมากเลยนะคะ ขอแค่มีเทียนแล้วก็มีกิ่งไม้แห้งค่ะ ง่ายไหมคะ สบายมาก ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ต้องต้มน้ำอาบค่ะ วันนี้หนาวมากๆเลย วานอนนิวาสนะคะ สิบสอง องศาค่ะ คนโสดทนหน่อยนะ